ด้านของมูลนิธิเพื่ออินเทอร์เน็ตและวัฒนธรรมพลเมืองมีการแถลงจุดยืนของกลุ่มต่อเสรีภาพการกดไลค์แชทแชร์ภายใต้กรอบพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ มูลนิธิเพื่ออินเทอร์เน็ตและวัฒนธรรมพลเมืองจัดสัมมนาในหัวข้อเสรีภาพอินเทอร์เน็ตไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อสะท้อนข้อมูลและข้อเท็จจริงทั้งในแง่ของอุปสรรคการเข้าถึงข้อมูลข้อจำกัดด้านเนื้อหาการละเมิดสิทธิผู้ใช้อินเทอร์เน็ตและการดำเนินการจับกุมคุมขังจากการใช้อินเทอร์เน็ตและดำเนินกิจกรรมต่างๆผ่านทางอินเทอร์เน็ตไฮไลท์สำคัญของการเสวนาอยู่ที่การอ่านแถลงการณ์โดยนายอาทิตย์สุริยะวงศ์กรรมการมูลนิธิเพื่ออินเทอร์เน็ตและวัฒนธรรมพลเมืองในฐานะตัวแทนเครือข่ายแสดงจุดยืนโดยระบุว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาผู้ที่พยายามตรวจสอบความไม่โปร่งใสการก่อสร้างอุทยานราชภัฏถูกดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์รวมถึงการดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก หรือการกระทำที่กระทบกับความมั่นคงโดยการกดไลค์และแชร์แผนผังอุทยานราชภัฏซึ่งประเด็นที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่น่ากังวลและสังคมกำลังตั้งข้อสังเกตว่าการดำเนินการของภาครัฐเป็นการจำกัดสิทธิ์ของผู้ที่เห็นต่างทางการเมืองหรือไม่
จับกุมข้างต้น พลตำรวจตรี ชยพล ฉัตรชัยเดชผู้บังคับการกองแผนงานอาชญากรรมสำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจหนึ่งในชุดสอบสวน ติดตาม คดีประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองกล่าวว่าตามกฎหมายนั้นผู้ใดที่กดถูกใจหรือร่วมแสดงความคิดเห็นในเพจ เฟซบุ๊ก หรือในข้อความที่เข้าข่ายผิดกฎหมายก็จะต้องมีความผิดร่วมไปด้วยและประกาศเตรียมดำเนินคดีต่อผู้ดูแลกลุ่มและสมาชิกของกลุ่ม เฟซบุ๊ก ซึ่งนายธนกรนำภาพไปเผยแพร่โดยอยู่ระหว่างรวบรวมรายชื่อสมาชิกที่มีการกดไลค์และแชร์ข้อความหรือรูปภาพที่ไม่เหมาะสมซึ่งปรากฏต่อมาว่ามีการจับกุมผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมตลอดทั้งสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
โดยนายอาทิตย์ยังคงตั้งข้อสังเกตนะคะว่าสื่อสารมวลชนไม่สามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตและวัฒนธรรมพลเมืองจึงยืนยันว่าการกดไลค์ไม่ได้มีเจตนาในการเผยแพร่ข้อมูลต่อ พร้อมแสดงความกังวลว่าการใช้พรบคอมพิวเตอร์โดยเฉพาะมาตรา สิบสี่ ไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ที่เขียนไว้เพื่อป้องกันการปลอมแปลงเอกสารลงในระบบคอมพิวเตอร์แต่ที่ผ่านมาการบังคับใช้กฎหมายถูกนำมาใช้อย่างผิดๆหลายกรณีเครือข่ายจึงขอเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ยุติการใช้มาตรา สิบสี่ ตามพรบคอมพิวเตอร์เพื่อประโยชน์สาธารณะและสิทธิมนุษยชนค่ะ
สี่จุดหนึ่ง การกดไลค์ไม่ใช่การเผยแพร่หรือสนับสนุน เครือข่ายยืนยันจุดเดิมตามแถลงการคลิกไลค์ไม่ใช่อาชญากรรมเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และมีความเห็นเพิ่มเติมดังนี้ แม้การเปิดเผยเนื้อหาที่เข้าข่ายยั่วยุปลุกปั่นตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก และหมิ่นประมาทกษัตริย์ตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แห่งประมวลกฎหมายอาญาอาจถูกศาลตัดสินให้มีความผิด แต่การแสดงออกถึงความสนับสนุน แต่แต่การแสดงออกถึงความรู้สึกต่อเนื้อหาดังกล่าว ไม่มีฐานความผิดตามกฎหมาย อีกทั้งไม่ถือเป็นการสนับสนุน เพราะการสนับสนุนต้องเกิดขึ้นก่อน หรือเกิดขึ้นขณะ ที่มีการกระทำความผิด และผู้สนับสนุนต้องมีการกระทำบางอย่าง ในการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกในการทำความผิดตามหลักตามอันนี้คือตามหลักกฎหมายอาญานะครับ
ส่วนแนวโน้มการดำเนินคดีกับผู้ใช้คอมพิวเตอร์มีสูงขึ้น เช่นเดียวกับการปิดกั้นเนื้อหาและอุปสรรคในการเข้าถึงข้อมูล ทำให้มีอันดับนะคะตามรายงานนั้นลดลงในระดับหนึ่ง ขณะที่การเข้าถึงข้อมูลของภาครัฐ ไทยนั้นขยับขึ้นมาจากปีที่ผ่านมาเล็กน้อยจากลำดับที่ สามสิบเก้า ขยับขึ้นมาอยู่ในลำดับที่ สามสิบหก ค่ะ